สวัสดีครับเจอผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Cookie Run นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่น challenge คุกกี้ช็อกโกแลตบองบองนะครับ เอ่อ อะไรวะ เริ่มเล่นเลยแล้วกันนะครับ ไม่ให้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เอ่อเลือกเสื้อผ้านะครับ ให้เราดูทางซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกตามเสื้อผ้านะครับ ตามนี้นะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่า หมวกพอพอเป็นรูปใต้หมวกก็จะเป็นเสื้อนะครับ ไม่ใช่กางเกงให้ดูเขายิง อ่าบางตัวมันจะสับสนหน่อยนะครับ ตัวนี้คือแคนดี้คือ ถ้าเราสไลด์ปุ๊บมันก็จะตัดเย็บผ้าออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะตัดมันจะส่ง มันจะเป็นกระเป๋าเป็นอะไรเงี้ยออกมาเราให้เราเก็บเนาะเราก็จะได้คะแนนนะครับ สัตว์เลี้ยงนี่ก็คือจะทำลายสิ่งกีดขวางเหมือน เอ่ออันนี้อันนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้งงอันนี้สับสนอยู่นะครับ ผมเคยสับสนตอนแรกถ้าเกิดคนเล่นไม่เป็นคนนี้ เอ่อคนที่มาถึงเล่นเลยเนี่ยจะสับสนเหมือนผมนะครับ ผมเคยสับสนนะครับ มาถึงก็เล่นเลยไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ว่ามันต้องมันต้องทำยังไงนะครับ เนี่ยสัตว์เลี้ยงมันก็เหมือน เหมือนอะไรนกหัวขวานนะครับพวกนกหัวขวานเวลาถ้ามาจะเจาะ จะจิกไม้ทำทำรังอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ จะจิกสิ่งกีดขวางนะครับทำมาสิ่งกีดขวางเพื่อได้คะแนนนะครับ เนี่ยเสื้อกางเกง นี่นะครับ ผมสับสนคือที่ผมสับสนคือผม ผมมองกางเกงแล้ว ผมมองกางเกงแล้วก็เอ้ยผมมองหมวกแล้วก็ไปกางเกงเลยนะครับ ไม่ได้มองเสื้อนะครับ เลยสับสนนะครับ อันนี้ต้องสไลด์นะครับ วิ่งเฉยๆมันไม่ออกมาให้นะครับ ต้องกดสไลด์นะ เป็น เป็นความสามารถของแคนดี้นะครับ เราต้องสไลด์เองนะครับ เนี่ยชุดไอ โอ้ยเกือบไม่รอด อันนี้หลอดเวลาเราสไลด์หลอดสีฟ้ามันก็จะลดลงนะครับ เนี่ยอันเนี้ยผมสับสนนะครับ เนี่ยมันมันเป็นเหมือนคล้ายๆถ้าดูไม่ดีมันจะเป็นเหมือน เหมือนพวกกระโปรงอะไรเงี้ยนะครับผมตอนแรกผมมองเป็นอย่างนั้นนะครับ เลยทำให้สับสนนะครับ ไม่รู้จะเป็นเฉพาะของผมคนเดียวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอนช่วงนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว เล่นอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้เดี๋ยวมาพาไปดูนะครับ ถ้าคลิปนี้คลิปนี้ อธิบายงบอธิบายแบบว่าสับสนก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับ อุ้ย เขียว โอ้ย อ้าว <laughs> ลืมกดสไลด์ลง ถ้ากดสไลด์ลงกดสไลด์ลงมันก็จะ drop ลงนะครับ drop ลงจากไอ ไอลูกสลิงเมื่อกี้นะครับ ก็ กิจกรรมของตัวนี้กิจกรรมก็จะมีสองอย่างนะครับ เอ่อ รอรอแป๊บนึงอันนี้เป็นของ ไอ้ของกิจกรรมของไอ้นี่นะของช็อกโกแลตบองบองนะครับ อันนี้เป็นของ เอ่อไออันนี้เป็นแบบว่าเรา เราต้องมีคนเขียนข่าวนะครับ นี่นะครับ เขียนข่าวแล้วเราก็ได้ของนะครับ โดยเราต้องมีหมึกก่อนนะครับหมึกกับ ปากกานี่นะครับ อันนี้ก็อ่านเอานะว่าให้ทำอะไรมั่งนะครับหมึก หมึกไว้ไว้ไว้นี่นะครับตีไอ้เราเลือกคำคำอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ใช้ หนึ่งคำหนึ่งหนึ่งคำห้าหมึกนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดเขียนนะครับ กดเขียนมันก็จะย่อสรุปว่าเราอ่ะใช้กี่กี่หมึกนะครับ ก็คือ สามอันก็คือสิบห้าหมึกนะครับ เราก็เสียไปห้าสิบห้าหมึก แล้วเราก็ มาตีพิมพ์ตรงนี้นะครับ แต่เราต้องใส่ค่อยครบก่อนนะครับ ถึงเราจะตีพิมพ์ได้นะครับ ต้องใส่ทุก ต้องใส่ครบทุกอันนะครับ ทุกทุกรูปเลยนะครับ ทุกรูปที่ที่ที่มีนะครับ แล้วก็ พอเขียนเสร็จปุ๊บก็มาตีพิมพ์นะครับ เอ๊ะ อะไรของวะ อะไรวะ อ๋อ ผู้ผิดนะครับ คือ อธิบายแบบไม่ชัดเจน ก็คือ แต่ละรูปมันก็จะมีให้ให้มีให้ใส่ชื่อ เอ้ย ใส่คำนะครับ แล้วก็เติมคำให้หมดนะครับ เติมคำให้หมดตามช่องต่างๆนะครับ ตามรูปต่างๆ ตามช่องต่างๆนะครับ ถึงเราจะสามารถตีพิมพ์ได้ นี่น่าจะเข้าใจนะ เข้าใจแหละ อันนี้เป็นของเข็มนาฬิกานะครับ ต้องมีสมบัติเข็มนาฬิกาก่อนนะครับ ถึงจะทำภารกิจนี้ได้นะครับ เข็มกาลเวลา เข็มนาฬิกาเลยนะ ไอ้กรรไกรกาลเวลาเข็มนาฬิกาด้วยนะ อันนี้เราต้อง ทำตามไอ้นี่นะครับ ตามที่เขาบอกนะครับ ถึงเราจะได้รางวัลนะครับ แล้วก็เอามาแลกนะครับ มี ห้าสิบรางวัล ห้า ห้าสิบอันกับสี่สิบอันนะคุ้มสุดนะครับ ก็พยายามเก็บให้ได้นะครับ สี่สิบอันกับห้าสิบอันนะครับ อันนี้ อันนี้ mission ระดับแชมป์ แชมป์ แชมป์ลีกนะครับ นี่ก็อ่านเอานะว่าให้ทำอะไรนะครับ อันนี้เป็นการชวนเพื่อน เชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเราก็จะได้นะครับ หนึ่งคนเราก็ได้ น้ำยาเพิ่ม เพิ่มชิ้นส่วนอะไรอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เพื่อเราจะได้อัพตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพชรหนึ่งพัน อันนี้เป็นของแม่มดนะครับ สัตว์เลี้ยงแม่มด แล้วก็อันนี้เป็นแม่มด แล้วก็ไอ้ลูกบาศก์นี่ก็ ไปแลก skin นะครับ ไปเปิด skin อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าทำอะไร อันนี้น่าจะ เชิญเพื่อนแล้วก็เล่นกับเพื่อนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจผมไม่เคยลองนะครับ เพื่อนช่วยเพื่อน เชิญเพื่อนให้เพื่อนเล่นให้เพื่อนยูคุกกี้ ช่วยให้เพื่อนเติบโต อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น เกี่ยวกับเพื่อน อารมณ์ประมาณฝึกเพื่อนมั้ง อันนี้น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณฝึกเพื่อนนะครับ เหมือนเหมือนระบบอาจารย์อะไรอย่างงี้มั้ง ผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยลองทำนะครับ ก็เป็นเช็คอินธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นไลฟ์สดก็ได้นะครับ สวัสดีครับ